emini con. Good morning, Christmas is celebrated all over the world. We joy and happiness, especially by Christians. It's is a time of the year when friends and family come together and celebrate so with joy and happiness with each other. Ui, tiếp lời nhé. อ่าเตรียมพร้อมกัน yes ทุกคนยืนจุดของเราเองเลยค่ะเตรียมพร้อมกัน you are not bad. เราเยี่ยมกากิภาพเลยค่ะ ฝ่ายวิชาการนะคะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบของรางวัลนะคะน้ำใจให้กับลูกๆชั้นป .1 ทั้ง4ค่ะและบนเวทีในยค่ะาชีพทุกครั่ะพี่นิจูใช้กับโฟโต้วิ้พิเตาชิโรวันค่ะ thank you assistant hey, right. สิโรวันแม่จะสงใจที่ไปนะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากค่ะขอเสียงปรบม,มืออีกคร,รั้งให้กับตอนเรียนทักของครูเลยค่ะขอบคุณมาก